ยิ้มหวานให้หน่อยสิคะเมื่อกี้ร้องไห้ตั้งนานเนี่ย อยากเห็นนารายิ้มสวย
ใครชอบอ่ะ
ๆชอบอะไรคะ
ชอบอันนี้มันอร่อยมาก
อ๋อเขาเรียกว่า Raspberry ค่ะ
Raspberry
ใช่ค่ะ
มามีอย่าห้ามถ่ายรูปเรากำลังกินอยู่
ทำไมล่ะคะ
เพราะมามีอย่าห้ามถ่ายรูปเลยเดี๋ยวเราจะตกใจว่ามามีถ่ายรูปกินไปด้วย
หรอ มันไม่ไม่ได้ถ่ายมันมีเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ยค่ะ
เราแค่กินอันนี้เฉยๆ
แล้วนาราบอกมามีได้หรือยังว่าทำไมนาราถึงร้องไห้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราให้ทำยังไงถึงจะหายร้องไห้ แล้วเวลาตอนที่นาราตื่นมาแล้วนาราร้องไห้อะจะให้มามีทำยังไงนาราถึงจะหายร้องไห้คะ อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วมามีจะทำยังไงดีล่ะช่วยมามีคิดหน่อยสิ
ได้ตัวเรากำลังกินสตรอเบอรี่อยู่
อันนี้เรียกว่า Raspberry ค่ะยิ้มหวานให้หน่อยสิคะเมื่อกี้ร้องไห้ตั้งนานเนี่ยอยากเห็นนารายิ้มสวยๆยิ้มสวยมาก ทำทำหน้าอ้าอาย
เออเออ
อ้าเออ <laughs> อันนี้สวยจัง
Later. Thank you.